เฮียกี่เพ้งเนี่ยนะครับเฮียกี่เพ้งเนี่ยเขาผ่านเรื่องราวการสัมผัสรถ ค่อนข้างมายาวนานมากนะครับทำให้เวลาจะทำอะไรแล้วเนี่ยแกจะคิดออกว่าอะไรเป็นอะไรอะไรทำยังไงนะครับคราวนี้เฮียกี่เพ้งคันนี้ถอดหลังคาได้ด้วย
ใช่ถอดได้ถอดหลังคาได้
จะลำบากไหมเฮีย
ก็ต้องรื้อตรงนี้ก็รื้อนี่อีกเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่เคยถอดเลยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่สมควรทำไม่เหมาะเลยมันร้อน
อ๋อ ไม่ เหมาะที่จะขับนะ
นี่มันมีแอร์ด้วยมีอะไร
อันนี้เราก็เอาแบบว่าขับสบายๆเปิดประทุนไม่ต้องเปิดประทุน
นี่มีแอร์มี สบายสบายมีแอร์มีอะไรหมดครบหมด
วิ่งไปนะครับ นี่คือสิ่งที่สร้างขึ้นมานะครับโอ้โหนี่ประตูรู้สึกเป็นแม่เหล็กดูดด้วย
ทำเองหมด เป็นแม่เหล็กดูดฮะ
นี่ฮะ
ฮะ
นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายดูด้านหัวนะครับนี่ก็คือตีหัวขึ้นมา
hotrod เลยแบบ hotrod ตีหมดเลย
ทั้งคันเลย นะ ความโค้งมนเนี่ยนะฮะยังได้กลิ่นอายของยุค
ฮะต้องตี
1938 37 อยู่ตลอดเวลานะครับจอแบ่งนี่กระจกจอแบ่งนะครับ
จอแบง
ดูการทำโอ้เนี่ยระดับเป๊ะมาก
เป๊ะ
ใครจะรู้เนี่ยถ้าไม่บอกนี่ไงไทย The Classic Car 1936 เห็นไหมฮะกันชนหลังเราก็ทำเอง
ทำเองหมดฮะ
แล้วไฟท้ายครับเฮีย
ไฟท้ายก็ทำเอง
โอ้โหนี่ฮะดูไฟท้ายนะครับ
ไฟท้ายเป็นหยดหยดน้ำเลย
เป็นหยดน้ำนะครับ นี่คือสิ่งที่เฮียกี่เพ้งเขาได้คิดนะครับผมพูดไม่ออกจริง
จะเอาอย่างอื่นมาใส่ไม่ได้เลยมาเสียรถเลย
ที่เฮียบอกผมว่าเพื่อนเฮียเขาบอกว่าเฮียทำไมนะ
บ้า
บ้า
<laughs>
<laughs> เพื่อนเฮียก็บอกว่าเฮียนี่บ้าไปแล้วนะ แต่พอบ้าเสร็จปุ๊บเป็นไง
บ้าเสร็จปั๊บ
มีแต่คนบอกอยากให้ทำบ้างใช่ไหม
อยากให้ทำ
แล้วทำอีกไหมเฮีย
ไม่ทำแล้ว <laughs> พอแล้ว
ไม่ทำแล้วครับเหมือนอารมณ์มันสูบฉีดไปแล้วนะ
<laughs> มันสุดฉีดแล้ว มันครบแล้วอะ พอขับไปที่ไหนมีแต่คนอยู่ข้างๆรถนะ กดแก ยอดยอดยอดโอ้โห <laughs> เขารู้นะเขาทำเองอะเขารู้เขาคงจะไปดูจากอะไรมาตัวอย่างนะบางทีเราอาจจะมีออกอะมีคนมาถ่ายออกไปที่เน็ตก็มีเราก็ไม่รู้
สวยจริงๆ ครับแต่คราวนี้เนี่ยผมมองว่า เฮียทำได้ลงตัวมากนะ
ครับครับ
คือความโบราณเนี่ยก็เหมือนจะไม่โบราณนะครับค่อนข้างจะร่วมสมัยมากนะครับหลังดูจากลักษณะระดับของรถนะครับประตูหลังคา slope ระดับไม่สูงจนเกินไปนะครับ โอ้โหสุดยอด เฮียกี่เพ้งครับหลังจากที่เฮียเดินทางมาเนี่ยกับการทำเล่นรถโบราณคลาสสิกจนมาถึงเรามาเริ่มแบบมีไอเดียแล้วก็
ครับ
ประดิษฐ์รถขึ้นมาเองใช่ไหมฮะให้ไอเดียกับตัวเอง
นะ ครับ ครับ
มีครั้งไหนที่เฮียเดินทางแล้วประทับใจมากที่สุดไหมฮะ
อ๋อมี ไอ้วันนั้นเขาเลดบูไปขับ ให้ในหลวงอ่ะวันที่ 5 F1
อ๋อที่ว่างาน F1 ที่ว่าเป็นงานประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ครับ ผมก็ไปขับให้เหมือนกันแต่ว่าผมขับเป็นกลุ่มไป
อ่า
พอไปถึงตรงผ่านฟ้านี่เขาเห็นรถผมมาเขานึกว่ารถ
ครับ
F1 มันเขา
อ่า
ไล่ผมเข้าไปข้างในเลยครับ
เขาบอกเชิญครับเข้ามาข้างในเลยเข้ามาข้างในเลย
บอกเข้าไปแล้วครับเข้าไปข้างในเลย ครับ
โอ้โหก็เลยเป็นคันสแตนเลสที่
สเตนเลสที่เข้าไปขับ
ขับไปในงาน
ในงานเนี่ย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเรารู้สึกเราภูมิใจมากที่เราได้ขับ
น่าภูมิใจแล้วว่าโอ้เรามาเฉยๆเขาไล่เราเข้ามาขับเล่นมาเนี่ย
เอ่อ
ได้ขับตั้ง5 รอบ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเฮียกี่เพ้งเขาแค่จะเดินทางไปเขาเรียกไปชื่นชมไปแสดงความปิติยินดี
ไป พอมาเป็นขบวนมากับรถโบราณทั้งขบวน
อ่า
แต่เขาเห็นคันนี้มาเห็นผมแต่งตัวใส่หมวกกันน็อกก็นึกว่าผมจะมาขับ
ข้างในเลยโชว์เลย
ข้างใน ครับเปิด
คราวนี้ก็เลยเขาก็เชิญเข้าไปข้างในเลย
พอเชิญนะเปิดเลยเปิดที่ให้วิ่งเข้าไปเลย
เปิดที่เลย วิ่งไปตรงนั้น5 รอบก่อนที่ F1 จริงเนี่ยจะวิ่ง
5 รอบ ครับ
อ๋อผมรู้แล้วเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าเฮียจะต้องผลิต
แรงบันดาลใจใช่
F1 อีกหนึ่งคัน
อีกหนึ่งคัน
เอาละฮะ
ถ้ามาอีกทีนึงนะจะเอา F1 คันนี้วิ่งทีนึงเลย
เอา
Meet me in the country for a day. We'll be happy and we'll dance, Lord. We're gonna dance the blues away.
เฮียกี่เพ้ง ฝากอะไรถึงคนที่เขากำลังเล่นรถอยู่กำลังมองดูอยู่ว่า ให้กำลังใจกันหน่อย
ก็ รถโบราณมันก็น่าเล่นนะแต่ต้องทำให้ถึง
ครับ อืม
ถ้าทำไม่ถึงมันก็ไม่สวยอีกอะ
ครับ
แล้วก็อยากจะทำรถแบบนี้พอผมแนะนำได้ว่า ถ้ามี ตัวเองกึ่งเป็นช่างเองออกแบบเองอะไรได้ควรทำได้ก็น่าทำถ้าออกแบบไม่ได้อย่าทำเดี๋ยวมันไปครึ่งหนึ่งเสีย
อืม อื
มันจะเสียเงินน่ะ
ม อืม
ใช่ไหม
ก็คือเตือนกันไว้นะครับก็คือ
เตือนกันไว้ก่อนว่าขึ้นแล้ว ลงไม่ได้บางทีขึ้นแล้วมันลงไม่ได้
คือเราสนับสนุนกันว่าก็คือถ้าเกิด
อยากให้แบบว่า ถ้ารถโบราณนะก็ซื้อรถโบราณมาก็แต่งสวยๆนะ
ครับ
ขับแต่ว่าเอาเครื่องใหม่ใส่ซะ
อืม
ล้อเลอะก็เอาอะไรใหม่ใส่ซะไอ้ของเก่าเก็บไว้
ของเก่าเก็บไว้
แล้วเราก็ขับแบบรถโบราณอย่างนี้ได้
ครับ อืมก็คือจริงๆแล้วอย่าไปยึดติดนะครับนะฮะ
อย่าไปยึดติดรถโบราณ ถ้าจะเป็นรถโบราณก็จริงแต่ว่าตัวถังให้มันเป็นโบราณไว้แต่ส่วนในจะเป็นของใหม่หมด
อืม
ต้องอย่างนั้น
เพื่อในการขับขี่ไปได้ทุกที่ด้วย
ใช่ใช่แล้วมันได้เราได้สนุกด้วยนะ
นะครับ ได้สนุกด้วยมั่นใจ
มั่นใจ มั่นใจ
ไม่ต้องไปกังวลพะวงหน้าพะวงหลังหรือยังไงก็แล้วแต่
ไอ้อย่างนี้เหมือนกันนะอย่างนี้ของเก่าเลยนะ
อ่า
ถ้าตอนรถเก่านั่นมาถ้าเราไม่ยอมทำเครื่อง
อ่า
ไม่เปลี่ยนโช้คไม่เปลี่ยนลูกยางไม่เปลี่ยนอะไรนั่นเนี่ยปัญหามาเยอะมากเลย
ครับ
เพราะคันนี้ส่งไปที่ benz ที่เดียวเองอะทำเฉพาะฝาสูบอย่างเดียวกับเครื่องกับลูกสูบ 200,000ประมาณ 200,000 น่ะ
โอ้โห นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นนะครับ
200,000 จำไว้นะมันเสียเงินเยอะนะ
อืม
แล้วมันได้เดิมมาทุกอย่างเนี่ยมาดูเครื่องอย่าง
ดูเครื่องกันสักหน่อยโอ้ขอโทษทีฮะท่านผู้ชมครับ
ดูเครื่องได้เดิมหมด ได้เดิมหมด มาดูเครื่องแล้ว
เดี๋ยวเปิดตรงไหนอ๋ออย่างนี้เลย
ยกขึ้น มันเดิมหมดฮะ
คันนี้นี่เดิมหมดเลยนะครับก็เป็นเครื่อง benz 123อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ตัวถังก็ยังเดิม
ตัวถังนะครับ
นะเลขตัวถังเลขเครื่อง
เลขตัวถัง เลขเครื่อง
เครื่องเดิม
ครับ
ถ้าจะทำเลยบอกนึกจะทำแต่ต้องทำได้ตลอดนะ
ครับ
ถ้าไม่ตลอดอย่าทำ แล้วมันจะไม่ออกไม่สวยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอบอกไว้เลยนะว่าเฮียกี่เพ้งเขาฝากพวกเราไว้ว่าคือถ้าเรารักที่จะเล่นแล้วเนี่ยก็ขอให้ออกแบบเป็นด้วยหรือว่าเรียนรู้มันด้วยนะครับอย่าไปฝากมือไว้กับ
กับช่าง
ใครกับช่าง
โอ้แย่มากนะฝากช่างมันเสร็จ
ซักแค่นั้น เพราะบางทีมันเดินอาจจะได้เดินแค่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งเรามาต่อเองบางทีมันอาจจะทำให้เราท้อ
ครับ ท้อ
หรืออาจจะไปไม่เป็น
ใช่
นะครับเอาเป็นว่า
ของเราเองมาไปเรื่อยๆไง ไปจนจบ
ใช่เพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกันครับเอาเป็นว่าติดตามรายการชีวาคลาสสิกนะครับแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่คุณ อยากจะไขข้อข้องใจบอกผ่านเราบางทีเรามาปรึกษาร่วมกัน
ครับ
ช่วยได้เดี๋ยวผมฝากปรึกษาผู้ใหญ่บ้างนะครับแล้วก็มาคุยกัน
ครับ ครับ
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับสำหรับเรานะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับกับเฮียกี่เพ้งที่สละเวลาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียกี่เพ้งผมขอบคุณเฮียมากๆนะฮะเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับเฮียขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
Every limbo boy and girl, all around the limbo world, gonna do the limbo rock, all around the limbo clock. Jack the limbo, jack it quick, Jack go on the limbo stick, all around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock. Ha ha ha! Limbo low now. Limbo low now. How low can you go? But she spend your limbo feet, then you move to limbo bit, limbo ankle, limbo knee, and back right to limbo three. Jack the limbo, jack it quick.
สำหรับแฟนรายการชีวาคลาสสิกนะครับ ท่านผู้ชมที่แนะนำเรื่องราวความคลาสสิกที่อยู่รอบตัวคุณนะครับมาบอกเราและพาเราไปค้นพบนะครับเป้าหมายความคลาสสิกและออกรายการร่วมกับเรารับไปเลยครับเสื้อจากรายการชีวาคลาสสิกครับ
มีเธอจะอุ่นใจ ให้กับโลกอันกว้างไกล แล้วขับไปบนเส้นทาง มาเปิดตา และเปิดใจ